กันเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิม ถูกต้องค่ะเออจะแต่งหน้าไปไหนอ๋อ ไปอ่ะ ไปข้างนอกไปกับป้าจ้ะ ก็ไปธุระเวลาเราไม่ได้ทำงานก็ ก็จะไปพบปะสังสรรค์เพื่อนๆนี่แหละ เดือนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงจะมาเล่นที่อุดรเห็นไม่เฟิร์มให้สัมภาษณ์ทุกคนก็รักลูกสาวเราครับ ใช่ทุกคนรักลูกสาวเราไลอันกับ ไลอันการบัณฑิตยุ้งข้าวเรคคอร์ดอ่ะ ขอบคุณจากหกสิบเก้า เอฟ ซี ฟินแลนด์อุงอิงจะมาอุดร อ่า ดีแล้วที่ทำกับ ที่ทำกับเป็น เอฟ ซี อุงอิงดีแล้ว ขอบคุณมากค่ะแม่น้อย น้องชีวันมาดีจ้ะน้องสุเอ่อพี่สุชาติสวัสดีครับพี่รันมาดีจันสวัสดีกับน้องของซับ อ่าน้องสุวิทย์น้องสุวีวันน้องชิดโชคพัฒน์สวัสดีครับพี่รันคนสวยขอบคุณมากจ้ะที่ชม พี่กินหนึ่งกินสองพี่เป็นศัตรูของผมนั่นแหละ <laughs> แน่นอนจ้ะฉันเป็นศัตรูฉันเป็นศัตรูกับเธอคนเดียว <laughs> อืม บี เค บี เค เบาได้เบารักๆนะครับ พี่รันเบาได้เบา อ๋อขึ้นเอ่อชื่อช่องใช่ไหมเบาได้เบา อะไรวะเฮ้ย มันไปสู้รบตกเออขึ้นหัวข้อแบบนี้เออขึ้นโปรไฟล์แบบนี้หมายถึงว่า มันต้องไปอนนู้นเออเขาเรียกอะไรนะ สงครามโลกนู่นน่ะเบาได้เบาอ่ะ อืม แต่ใน YouTube อ่ะ ใครจะแรงใครจะยังไงก็แล้วแต่ ก็ถือว่าเขาข้อกฎหมายเขาเอากฎหมายเล่นงานก็แค่นั้นแหละ แต่สำหรับพวกเราเราไม่มีอะไรหรอก แต่ว่าอย่าหาคอนเทนต์อ่ะ อย่าอย่าสร้างคอนเทนต์อย่าหาคอนเทนต์ให้ ให้ให้ให้บุคคลอื่นเสียหายพาดพิงถึงบุคคลอื่นให้เสียหายแค่นั้นก็พอ ขอบคุณน้องกิติ น้องกิติ น้องนิสพล ชื่อช่องครับ เออ ชื่อช่องเบาได้เบา <laughs> โอ้โหเข้าใจจ้ะ สวัสดีจ้ะน้องทวน ขอบคุณมากรักๆนะครับพี่รันรักๆรักเช่นกันจ้ะขอบคุณมากนะครับเบาได้เบา เออเรื่องรักไม่ต้องเบาเลยจ้ะเอาให้สุดโด่งเลยเอาให้สุดซอยเลยจ้ะ สวัสดีครับพี่รันคิดถึงครับเพิ่งจบจากงานนำเที่ยวกาญจนบุรีต่อร้อยเอ็ดขึ้นบ้านใหม่ครับขอบคุณมากจ้ะอือน้องทวน น้องทวนนี่ต้องการอ่ะต้องการคนไปทำงานด้วยไหมอืม อยากได้คนไปทำงานด้วยไหม อืม <coughs> ตามรถติดรถไปด้วยอ่ะ อืมแต่ก็ขับ ขับรถคงไม่ได้หรอกเพราะเขาขับรถไม่เป็น อืม อืม เดี๋ยวนะ ใส่ใส่ถุงน่องก่อนรู้สึกมันหนาว ก็น่าจะไม่ใช่ถุงน่องอ่ะเป็นกางเกงนี่แหละ ใส่ไปแล้วก็ แล้วเดี๋ยวก็ใส่ใส่รองเท้าบูท อืม ใส่รองเท้าบูทเข้าไป ขอบคุณกับแม่น้อยแม่น้อยสุขภาพนะแม่น้อยยังทำเออสกิดข่าวสกิดข่าวเก้าแม่น้อยยังทำเกี่ยวกับ YouTube หรือเปล่า อ่า โอเค เรียบร้อย เห็นโป๊หรือเปล่าวะ เห็นหรือเปล่า เห็นพี่รันโป๊ไหมน้องพรทิพย์สวัสดีจ้ะ เออ ก็เป็นลูก เออ แม่เฟิร์มเขาก็ให้สัมภาษณ์ให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้ค่ะลูกสาวก็ทำขนมจีนเลี้ยงลูกสาว อ่า ก็ทำขนมจีนเลี้ยงลูกสาวนะ อ่า ร่วมอวยพรให้กับน้องอิงเนื่องในวันครบรอบสองปีที่มาอยู่กับสาวน้อยขอให้น้องมีสุขภาพแข็งแรง ขวัญใจมหาชนแบบนี้ตลอดไปสาธุสาธุจ้าพระคุ้มครองด้วยเนาะน้องน้องคงทรัพย์เนาะขอให้ลูกสาวเราดังๆปังๆแบบนี้ตลอดไปเลย แล้วแม่เฟิร์มเขาก็มอบตุ๊กตาให้ลูกสาวเราหลายตัวเลยนะอืม แล้วก็เอาไปให้น้องลำเพลินลำแพนด้วย แล้วก็ซื้อทองไปให้น้อง YouTube เดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวเขาจะไปเยี่ยมน้อง YouTube เนี่ยเออที่ขอนแก่น อืม เขาจะไปเยี่ยมน้อง YouTube ที่ขอนแก่น โอเคจ้ะแม่น้อยขอบคุณมากค่ะแม่น้อยดูแลสุขภาพนะคะ แม่น้อยอยู่อุดร อืม แม่น้อยอยู่อุดรแล้วก็เดี๋ยวลูกสาวจะไปเล่นที่อุดรแม่น้อยก็แม่น้อยก็ไปไลฟ์สดเนาะไลฟ์สดได้เนี่ยหน้าหน้าเวทีอ่ะ อืม มีเสียงสะท้อนไหมช่วยเอ่อเอ่อกดกดไลค์ด้วยนะจ๊ะกดไลค์ดันให้ถึงได้ถึงร้อยกดไลค์น้องลิสาสวัสดีจ้ะอืม น้องสมพร ก็มันก็มีแต่เรื่องดีๆสำหรับลูกสาวนะลูกสาวก็มีแต่เรื่องดีๆแม่เฟิร์นก็หายไปนานเลย หายไปสองหายไปสองเดือนกว่าเพราะนั่นแหละหายไปสองเดือนกว่า แล้วก็เห็นเห็นเห็นสัมภาษณ์ว่ารักรักยิ่งกว่าลูกตัวเองอีก เออ เออนะถ้าถ้ารักลูกสาวเราได้อย่างนั้นก็ก็ดีนะพี่รันว่านะน้องทีวายเอ็กขอบคุณมากจ้ะอืม แต่ไม่อืมยังไงก็รักลูกอะรักลูกมากกว่าคนอื่นอยู่แล้วล่ะ <laughs> เออรักรักลูกรักมากกว่าลูกตัวเองพี่รันว่าเป็นไปไม่ได้หรอกนะ impossible <laughs> นี่ในความรู้สึกของแม่แม่รันนะอันนี้ความรู้สึกของแม่รันยังไงก็ต้องรักลูกแต่ถ้าลูกดีอ่ะถ้าลูกดีนะถ้าลูกดีอ่ะเราย่อมรักลูกเรามากกว่าคนอื่นแต่ถ้าลูกไม่ดีเนี่ยเห็นที่น่ารักเด็กคนอื่นที่ดีเนี่ยเราก็จะรักคนอื่นมากกว่าลูกตัวลูกของเราอันนี้มันจะมันจะขัดแย้งแล้วก็ย้อนแย้งถ้าลูกเราดีอยู่แล้วทำตัวดีน่ารักเออช่วยเหลือช่วยเหลือเป็นเด็กดีเป็นเด็กดีอ่ะช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือพ่อแม่แน่นอนแม่ต้องรักลูกอยู่แล้วเออแม่ไม่ต้องรักลูกมากกว่าคนอื่นอยู่แล้วมารักมากกว่าคนคนอื่นอยู่แล้วนะพี่รันว่าแต่ถ้าลูกเราทำตัวไม่ดีไม่น่ารักมันไม่ได้ครึ่งของคนที่เราที่เราดูแลอยู่หรือคนที่เราสัมผัสอยู่เนี่ยมันก็เกิดความรักความผูกพันกับเด็กเด็กเอ่อเด็กที่ไม่ใช่ลูกใช่ไหมล่ะเด็กที่ไม่ใช่ลูกอืมตามเหตุตามปัจจัยอืมนะแต่ว่าแม่เฟิร์นเนี่ย เขารักลูกสาวเราในดูที่การกระทำนะดูที่การกระทำสวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะแม่ปานขอเข็มกมลชัยอืมดูที่การกระทำ แล้วเขาก็ เออ เขาเขาก็มีฐานะน่ะเข้าใจป่ะเขาก็มีเงินเขาเขาก็มีฐานะเขาก็มีเงินแล้วก็โจเขาก็มีเงินอ่าลูกสาวเราคือเขาเข้ามาเขาไม่มีอะไรแอบแฝงอะอย่างน้อยเขาก็มีชื่อเสียงในโลกโซเชียล ก็ยังมีคนรู้จักยังมีคนเอ่ยถึงไม่เฟิร์นไม่เฟิร์นไม่เฟิร์นคือไม่ได้หายไปอะเข้าใจไหมคือไม่ได้หายไปจากวงการอืม เพราะฉะนั้นอ่ะ เขาก็ดูแลกันอยู่ห่างๆก็เห็นบอกว่าเขาจะเขาดูแลอยู่กันห่างๆใช่ไหมล่ะก็เรื่องลูกสาวเราเนี่ยเขาแชทเขาแชทไลน์หาว่าแม่เฟิร์นเนี่ยเขาก็เขาก็ยุ่งเขาก็ยุ่งด้วย อืมเขาก็ยุ่งแล้วก็ ทำงานเยอะอืมคนมีธุรกิจก็ต้องทำงานเยอะขอบคุณน้องพงศธร ก็เห็นแชทไลน์มันมันแชทไลน์ลูกสาวจะแชทไลน์เฉพาะสำหรับคนที่ที่ลูกสาวอ่า สำหรับคนที่ลูกสาวเราไว้ใจนะไว้ใจได้เขาจะแชทหาเขาจะคุยหาสวัสดีค่ะแม่แตนรังสิตขอบคุณมากจ้ะ อืมเฮ้ยอย่ามามีประเด็นนะว่าอุ๊ยแม่รันไม่น่าไว้ใจลูกสาวเลยไม่แชทหากูไม่ได้ขอไลน์ <laughs> นะ <chuckles> กูไม่ได้ขอไลน์กูลืมกูลืมนึกถึงไปเจอตัวจริงสองรอบแล้วไม่ได้ขอไลน์เจอแม่หน่อยพ่อเอกด้วยแล้วคุยพระเอกตัวต่อตัวก็ไม่ได้ขอไลน์พระเอกอืม ก็คือแล้วก็ไม่จำเป็นที่แล้วมันก็ไม่จำเป็นด้วยไง เออนะ <chuckles> มันไม่ได้มันไม่จำเป็นด้วยแล้วเราก็ไม่ได้ผลประโยชน์อะไรด้วยมันก็เลยไม่จำเป็นจะต้องมาขอไลน์ขอแชทขอไลน์เออขอบคุณค่ะน้องพี่ชัย <laughs> น้องอินซีหัวเราะใหญ่เลยเออ ใช่ไหมล่ะ เออ แล้วเราก็ไม่ได้มักเอ่อสนิทสนมสนมสนิทสนมมักมักจงมักจีถึงขนาดนั้นอืม เราก็เป็น เอฟ ซี เอฟ ซี แบบเอ่อ อยู่ห่างๆแบบห่วงๆอืมให้กำลังใจลูกสาวเรามันก็มีแค่ คนก็รู้จักในใน เนี่ยเขาก็เขาก็เห็น หน้าเห็นตาแม่รันอ่ะอืม เออขอบคุณก็น้องปาริชัยปาริชัยเรารักของเราก็พอแล้วแม่ถูกต้องจ้ะอืมไม่จำเป็นต้องดิ้นรนขวนขวายอะใช่ไหมไม่จำเป็นเราต้องดิ้นรนขวนขวายต้องเข้าไปเจ้ากี้เจ้าการต้องเข้าไปอืมต้องเข้าไปสนิทแนบชิด เออแบบนี้เรียกถูกต้องน้องสุริวัลมันต้องเข้าไปสนิทแนบชิดเข้าไปอ่าแต่สักวันหนึ่งมันต้องได้อยู่แล้วต้องมีอยู่แล้วแม่รันว่านะ